สวัสดีครับมื้อนี้เช้าวันพุธครับตลาดนัดโคกระบือบ้านหันครับ นี่ครับ พามาชมบรรยากาศกันครับ งัวควายกำลังเข้าแล้วครับมื้อนี้ กำลังเริ่มเข้าหลายครับ ผมพามาชม ควายสาวหน่อยครับ อ่ะมาเปิดราคาตัวแรกกันครับสวัสดีครับพ่อเอก
สวัสดีครับ
ได้ ควายสาวหน่อยป่ะครับ
สาวหน่อยเจ็ดเดือนครับ
สาวหน่อยเจ็ดเดือนนะครับควายตัวนี้ สาวน้อยเจ็ดเดือนลูกตัวใดเนาะครับ
เก้าเจริญครับ
ลูกสาวเก่าเจริญเนาะครับ
ไปหลอดครบครับ
ไปหลอดเอกสารครบสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยยี่สิบสี่ครับ
สูงร้อยยี่สิบสี่ครับนี่ครับ ต้นโตดีครับ สวย หน้าสวยนะครับ แข้งขาดีครับ สูงร้อยยี่สิบสี่ลูกสาวเก้าเจริญ เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ต่อรองกันได้เนาะครับ
ครับผม
ต่อรองได้เป็นข้างไทยครับไทยสวยครับ ยืนเหยียดดี ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สองสี่ครับ
ห้าสี่สองสี่นะครับ
ครับ
จากห้อยเอกห้วยงามร้อยเอ็ดนะครับ สนจิตสนใจโทรมาต่อรองเลยครับนี่ครับเบิ้งทางหน้าหน้าสวยครับห้วยน้อยอยู่ครับ ขอบคุณนะครับห้อยเอก
ครับ
มันหมานครับ นี่นะครับ ครับผมพามาชม ตัวต่อไปนะครับมาเบิ่งสองสาวนี้ครับ นี่ครับ ครับตัวแรก ตัวแรกเป็นลูกสาวเก่าเจริญครับ ลูกสาวเก่าเจริญตัวนี้อายุเจ็ดเดือนนะครับตัวนี้ควายตัวนี้อายุเจ็ดเดือน สูงร้อย ยี่สิบสามครับ สูงร้อยยี่สิบสาม ครับแข้งขาดี ลูกสาวเก่าเจริญ เอกสารครบครับ ควายตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นเก้านะครับควายตัวนี้ควายตัวแรกนี่เปิดไว้สี่หมื่นเก้า ครับมาชมตัวที่สองกันครับนี่ ควายตัวนี้ก็ลูกสาวเก่าเจริญเหมือนกันนะครับเป็นลูกสาวเก่าเจริญ ลูกสาวเก่าเจริญ อายุสิบเอ็ดเดือนครับตัวนี้อายุสิบเอ็ดเดือน สูงร้อยยี่สิบเก้านะครับควายตัวนี้ สูงร้อยยี่สิบเก้า
ปล่อยย่ำเดี๋ยวของมาหลายแล้วนะ
แข้งขาดีครับท้ายสวย
เพราะว่าน้ำเชื่อก็ขายหลายแล้วเพราะว่าน้ำเชื่อในยินข่าวว่าสร้างโดนน้ำเชื่อได้ขาย
นี่ครับ
พิมพ์บัตรบักหลายเลยพี่น้องครับ
ควายตัวนี้เปิดราคาไว้ที่
อายุเก้าเดือนเนาะเป็นลูกสร้างอุดร
แปดหมื่นเจ็ดนะครับควายตัวนี้
เจ็ดหมื่นห้า
เปิดราคาไว้ที่แปดหมื่นเจ็ดนะครับ
ราคานี่สามารถต่อรองได้ป่ะพี่ ราคานี่สามารถต่อรองได้เนาะ
สนจิตสนใจโทรมาต่อรองในที่เบอร์โทรศูนย์เก้าเก้าศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ จากหอยเอร้อยเอ็ดนะครับ
เอาไปนอน
ผมพามาชมควายสูงกันนะครับ สวัสดีครับห้อยเที่ยว ห้อยเที่ยวทางคนไหน ควายแม่สาวนะครับ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบสาม
สูงร้อยห้าสิบสามนะครับ เป็นลูกตัวใดเนาะครับ
สร้างอุดรครับ
ลูกสร้างอุดรครับนี่ครับ สูงครับควายตัวนี้สูงสูงร้อยห้าสิบสามลูกสร้างอุดร ใบหลอดเอกสารครบนะครับ
ครับ
เบื้องหน้าเขาครับเบื้องตานี่โอ้
เลยเดียวอ่ะ
สวยครับ หน้าเขาสวยแข้งขาดีครับ
บันน้ำนม
เอกสารครบนะครับ
ครับผม
เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าครับ
ห้าหมื่นห้าแสนห้าหมื่นนะครับ
ครับผม
ห้าแสนห้าหมื่นครับควายตัวนี้ ลูกสร้างอุดร ประกันตำหนินะครับต่อรองกันได้
ครับ ได้ได้ครับ
ต่อรองได้ครับ ไทยเบิ่งทางไทยครับ ฝากเบอร์โทรนะครับหอยเที่ยว
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
สี่สี่สี่ห้าครับ
สี่สี่สี่ห้านะครับจากหอยทิวนะครับพรสวรรค์ฟาร์ม
ครับ
นี่แหละครับ
ไม่อ้วนไหนนี่ครับ มือนั้นเมื่อยรถซื้อ
เอาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับสวัสดีครับหอยไผ่
สวัสดีครับ
ควายตัวนี้ท้องปะครับ
ท้องเจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือนนะครับควายท้องเจ็ดเดือน
ใส่เก่าเจริญไหมครับ
ผสมเก่าเจริญไว้เจ็ดเดือนท้องแล้วนะครับตรวจท้องประกันท้องนะครับควายตัวนี้
ครับ ประกันท้องครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามแปดครับ
ร้อยสามสิบแปดนะครับ สูงร้อยสามสิบแปด นี่ครับเบิ้งแข้งขา ควายท้องได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
เอ่อลูกที่สามครับในท้อง
ลูกที่สามในท้องนะครับนี่ครับ สูงร้อยเท่าไรครับ
สามสิบแปด
สามสิบแปดได้ครับ สูงร้อยสามสิบแปดเปิดราคาไปที่
เปิดไปที่หามื่นหาครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ต่อรองกันได้นะครับ
ต่อรองได้ครับ
ประกันตำหนิ
ประกันตำหนิประกันทอง
ใบหลอดเอกสารครบด้วยครับ
ครับผม
ประกันสุยางครับ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรนะครับหมายไฟ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
เก้าสี่หนึ่งสองครับ
เก้าสี่หนึ่งสองนะครับ จากห้อยไพ่พรสวรรค์ฟาร์มนะครับ
เพื่อมาสามตัว
สุขๆมันหมานะครับ ครับผมสวัสดีครับ
เพื่อตัวละหาหมื่นกว่านี่เด้นี่เด้
ครับผมสวัสดีครับ มาเบิ่งควายเผือกผูกันนะครับควายเผือกผูตัวนี้ สูงเท่าไหร่เนาะควายตัวนี้ จะเข้าร้อยยี่สิบแล้วครับ ประมาณร้อยสิบปลายๆแล้วครับร้อยสิบกว่าเมืองทางไทยลูกตัวไหนครับไอ้ตัวไหนครับ อืมเปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับสองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับควายเผือกผูตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นหนึ่งพันบาทมาไว้วางอีกตัวหนึ่งอันนี้ควายผูควายแม่ครับ ตัวผูด้วยกันนะครับ นี่ครับ ตัวผูสูงเท่าไหร่ครับร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้านะครับ เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับสองหมื่นหนึ่งพันแค่กันนะครับนี่นะครับ นี่ได้เผือกโตผูมากฝากเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
ห้าห้าสี่หก
ห้าห้าสี่หกนะครับ จากไซนอครับ
กันทละ
จากอันทละจังหวัดสารคามนะครับสุขๆมันหมาได้ครับสนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองหน่อยครับ เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปนี้เลยครับสวัสดีครับยายเคน
ครับผม
อันนี้ตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวแม่นะครับควายตัวนี้
เช้าก่อนเสีย
ลูกสาวเก้าแสนอายุเท่าไหร่ครับ
ว่าแปดเดือนมั้งแปดเดือน
ควาย แปดแปดเดือนนะครับ สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยประมาณร้อยเก้าสอง
ร้อยยี่สิบสองนะครับควายตัวนี้เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
ไปสามสามมันเลยครับ
สามหมื่นสามพันบาทเนาะครับ ต่อรองกันได้เนาะครับ
ต่อลง
สามหมื่นสามพันบาทต่อรองได้นี่ครับข้างไทยกันประกันตำหนินะครับ
ประกันทุกอย่าง
แต่มีมีตัวใดครับ แม่ลูกนะครับ
แม่ลูกแม่ลูก
นี่นะครับ แม่ลูก
แม่ลูกกับแม่กับลูกสาวก็แสนด้วยกัน
แม่ลูกลูกสาวเก้าแสนนะครับ
ช่วยเราเดียวกันมากแม่สูงร้อยสามหก
แม่ แม่สูงร้อยสามผสมไปไปครับ
ผสมวันที่สิบห้าผสมเข้าแสนเลยที่เขา
ผสมไปแล้วนะครับ ผสมลูกเก้าแสนคือเก่านะครับ เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
เข้าร้อยหกสิบสอง
หกหมื่นสองพันบาทได้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางหนากันครับ นี่ครับควายตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นสองพันบาท ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
เก้าสามห้าศูนย์
เก้าสามห้าศูนย์นะครับจากหอยเคนนะครับ มันๆนะครับขอบคุณครับ พี่พ่อสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีลูกชายล่ะ
ได้แม่ลูกมาบ่ครับ
ว่ายังกู
แม่ลูกแม่ป่ะครับ
แม่
แม่ลูกผัวครับ
ลูกแม่
ลูกแม่นะครับแม่ลูกแม่นะครับ แม่นี่เสื่องไหมไปพ่อ
ยังบ่ฮู้หรอกพอสิมาว่านนี่แม่ลูก
อ๋อซื้อมานะครับแม่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบแปดไปดิ
ร้อยสามสิบแปดนะครับแม่ลูกแม่ตัวนี้สูงร้อยสามสิบแปดนะครับโตหนาดีครับ ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วพ่อ
ตัวแรกตัวสองนี่ตัวสองสิมานี่
นี่ตัวลูกแม่ลูกแม่ตัวแรกนะครับ สดๆเลยครับกล้วยตัวนี้ สูงร้อยสามสิบแปดเปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
แปดเจ็ดครับ
แปดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ แปดหมื่นเจ็ดพันบาท ต่อรองกันได้
ต่อรองเลย
พ่อฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
หกศูนย์
หกศูนย์
สองเจ็ดเก้าห้า
สองเจ็ดเก้าห้านะครับ นี่นะครับ ทีมงานอีพอเสียงเฮาเด้อครับเนี่ย สนจิตสนใจโทรมาต่อรองหน่อยครับ
เอาคือเก่าละ
เรื่องกล้วยอีกตัวหนึ่งนะครับสวัสดีครับไอ้ กล้วยผู้ตัวแม่ไอ้
ตัวผู้
ตัวผู้ครับโอ้คือหนาหวานเถอะวะตัวผู้นี่หนาหวานดีครับกล้วยตัวนี้
โอ้ยมันก็เขารู้ว่าหาดสารคาม
ตรงนี้ตาเต็มมันปูมือหมดแล้วครับ
แยกกันไปก็เป็นบ้านดอก
ตาเต็มดีครับ
ไม่มันโคกไปเสีย
ผู้น้อยจักเดือนไร
หกเดือน
หกเดือนนะครับผู้น้อยหกเดือนสูงประมาณร้อยสิบกว่าปะ
ร้อยสิบกว่า
ร้อยสิบกว่านะครับ
ตัวไหนพอ
ตัวดีครับ ไอ้เปิดราคาไปที่เท่าไหร่
หมื่นหกพันหา
หนึ่งหมื่นหกพันห้าโอ้บ่แพงเลยนี่ บ่แพงนะครับหนึ่งหมื่นหกพันห้า นี่ครับมาชมทางถ่ายครับตัวสีดีครับเหลืองอุ้ยหุยครับ ไอ้ฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหก
แปดห้าหนึ่งสาม
แปดห้าหนึ่งสามจากไสนอครับ
กาฬสินธุ์ครับ
จากกาฬสินธุ์นะครับไอ้ สนจิตสนใจโทรมาต่อรองหน่อยครับนี่หนึ่งหมื่นเท่าไหร่ครับ
หกพันหา
หนึ่งหมื่นหกพันห้าส่งฟรีเอ้ยต่อรองกันได้เนาะครับต่อรองได้ครับนี่ครับ ขอบคุณนะครับไอ้มันหมานครับ
แม่มันคือโตนะ
ครับผมนี่มาชมบรรยากาศไทยๆกันนะครับบรรยากาศไทยๆสวยแล้วครับ เจ็ดโมงกว่าแล้วครับแดดออกแดดร้อนแล้วครับ บรรยากาศไทยๆ ซื้อขายกันดีครับมื้อนี้ซื้อขายกันดี ขอฝากช่องสุริยา channel นะครับ ช่องสุริยา channel ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ บ่าวสุริยา channel และสำหรับมื้อนี้ขอกราบ คำว่าสวัสดีครับ